ครับ
เมื่อเอาเข่าขึ้นเล้า
ข่อยบ่มีแนวโพดคือหมู่
เป็นผู้อันจัดการเด้อเด้อ
คนย่าง
เป็นมือกล้องก็เด้อ
ถ่ายรูป
งานตัวนี้งานเลย ทำงาน เออ เป็น
เพิ่งเมาให้กูบ่ มึงอะไร บอกกูเด้อมึง
ให้เป็นผู้ให้กำลังใจ
ไหวไว้เลยนะ พอดีจำนี่ อาจารย์เจ้าเพิ่นก็เมาบ่ โง่นั่น
บ่รู้ว่าสิได้จักสอบ เขากูว่าสิได้จักสอบ บ่แม่นเขากูดอกละวะ เขาแม่น้อยมึง สิได้เจ้าของเขาพุ่นก็ได้
ไปเว้าจังซั่นดอกโทรศัพท์ ไปไว้ ไปไว้ลุงโย มันถ่ายมันพอแห้งเลยเด้
กินข้าวกับหยังกันนี่
เบิดละ
ปลาใหญ่
เออ ข้าวกับอาหารว่างบ่
ปลาใหญ่